สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาตอบคำถาม Q and A ครับเพราะเมื่อวานนี้ผมได้โพสต์ถามว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมให้เมนลงข้างล่างเลยครับก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับแล้วผมก็เลือกคำตอบแบบว่าเด็ดๆแบบว่าเด็ดๆเลยแหละที่จะมาตอบนะครับแต่ก่อนที่จะไปตอบคำถาม Q and A นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ นี่ครับผมแทนแทนโอ้โหได้มาแล้วครับ โล่แสน sub ครับผมโอ้แต่ว่าผมก็ถึงแสน sub นานแล้วนะแต่ว่าโล่เพิ่งมาสงสัยโล่แบบว่าติดโควิดเขาส่งไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ส่งมาให้ผมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ขอบคุณแฟนคลับมากๆครับที่กดเป็นกำลังใจกดถูกใจกด subscribe ผมเนี่ยผมก็ดีใจมากๆครับอ่านี่ได้โล่มาแล้วครับแทนแทนนี่มาแล้วครับนี่ โค้ชนายครับโอ้โหโคตรสวย จุ๊บที่หนึ่งจุ๊บที่หนึ่งนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนดูโล่นะครับ โล่มันก็สวยมากนะแต่ถ้าเกิดอยากให้สวยกว่านี้ก็อยากได้โล่ประมาณล้าน sub ครับก็ตอนนี้หกแสนห้าหมื่น subscribe แล้วครับก็ อยากให้ทุกคนกดเป็นกำลังใจให้ผมนะนะผมก็อยากได้โล่ล้าน sub ไปๆครับ <laughs> แต่ก่อนอย่างแรกแล้วผมก็ขอขอบคุณแฟนคลับมากๆครับทุกคนเลยครับหรือว่าใครที่ยังไม่กดติดตามก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับนี่ครับโล่นี้ก็เหมือนว่าเป็นโล่ของผมด้วยก็เป็นโล่ของแฟนคลับด้วยครับถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับก็ผมก็ไม่มีโล่นี้ครับก็เป็นเหมือนโล่ผมแล้วก็โล่แฟนคลับด้วยถ้าเกิดใครอยากเห็นว่าโล่เป็นยังไงก็ทักข้อความมาหาผมเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ดูครับส่งรูปนะไม่ได้ส่งโล่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตอบคำถาม Q and A ดีกว่าครับมาคำถามแรกครับ
พี่นายสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
พี่นายเป็นนักมวยได้ยังไงครับ
โอ้เป็นนักมวยได้ยังไงล่ะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อชอบครับพ่อก็เอาไปฝากอาแล้วอาก็สอนมวยให้ก็มาเป็นนักมวยถึงปัจจุบันนี้ครับแล้วก็อาชีพนักมวยมันหาเงินได้ง่ายด้วยครับมันก็ได้เงินกินขนมเยอะดี
พี่นายเคยไปประเทศไหนบ้างครับ
อ๋อไปประเทศประเทศแรกคือเขมร จีน ญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็ น่าจะหมดครับไปแค่นี้ครับประมาณสี่ประเทศครับ
ช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดของพี่นายและดีที่สุด
ช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดไม่มีนะครับมันก็พอ ไม่ถึงกับแย่ก็แค่ บาดเจ็บนิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นครับแล้วช่วงที่ดีที่สุดก็ ช่วงนี้นะครับประมาณดีที่สุดก็มีคนติดตามเยอะดีครับก็ช่วงที่ดีที่สุดก็มีความสุขดีครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับตอนนี้ครับ
หลังจากมาอยู่กับพี่เนทแล้วเป็นยังไงบ้าง
หลังจากมาอยู่กับพี่เนสแล้วเป็นไงบ้างก็มีความสุขดีครับก็อยู่ดีกินดีสมบูรณ์ครับอ้วนขึ้นเยอะเลยตอนนี้ครับ
เวลาเตะแล้วยกแข้งกันเจ็บมากไหมครับ แล้วเก็บอาการยังไง
อ๋อเวลาที่ผมต่อยมวยแล้วเตะกันอย่างเงี้ยแล้วแข้งบังเงี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันก็เจ็บอยู่แต่ก็ต้องทนก็เก็บอาการเฉยๆครับหน้าตาเขาเตะมาก็อืมเตะมาดิหน้าตาเฉยๆครับแบบว่าถ้าเกิดออกอาการเจ็บคู่ต่อสู้ก็เฮ้ยไอคนนี้เจ็บแล้วเขาก็จะโจมตีเราเราก็ไม่เจ็บครับก็หน้ามึน
โค้ชนายเริ่มชกมวยตอนอายุเท่าไหร่และค่ายที่ซ้อมที่แรกที่ไหนครับ
อ๋อเริ่มชกมวยครั้งแรกประมาณอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีครับแล้วค่ายมวยค่ายแรกก็เป็นลูกทัพฟ้าครับเป็นค่ายมวยของอาผมเองครับมันก็ไม่ถึงกับเป็นค่ายครับก็มีกระสอบใบเดียวแล้วก็อาผมก็สอนก็นั่นก็น่าจะเรียกว่าค่ายอยู่นะครับก็เป็นค่ายมวยลูกทัพฟ้าครับอาผมเป็นคนสอนคนแรกครับ
ทำไมถึงได้ฉายาว่าสิบหมื่นครับ
อ๋อฉายาว่าสิบหมื่นอย่าไปล้อผมนะพ่อผมชื่อหมื่นเลยตั้งฉายาว่าสิบหมื่นประมาณนี้นะอย่าไปล้อผมนะ
มีอาชีพในฝันเป็นของตัวเองไหมที่คิดว่าต้องทำสักครั้งหนึ่ง
อาชีพในฝันเหรอในฝันผมเลยนะผมอยากเป็นอาชีพนักฟุตบอลแบบว่าพรีเมียร์ลีกยังเก่งเลยครับ <laughs> อยากมีอาชีพเป็นนักฟุตบอลแล้วก็ติดทีมชาติไทยเนี่ยอันนี้คือ ความฝันผมเลยครับถ้าเกิดอาชีพรองมาก็อยากเป็น ชาวประมงเลี้ยงปลาเพราะมีความรู้เกี่ยวกับปลาเล็กๆน้อยๆครับก็อยากมีฟาร์มปลาเป็นของตัวเองครับประมาณนี้ครับ
โค้ชนายมีเมียกี่คน
ตอนนี้ครับเขาถามว่าโค้ชนายมีเมียกี่คนแล้วเมียผมเป็นคนอ่านคำถามให้ผม โอ้โหช่างแล้วผมเป็นคนไปดูคำถามนะ มีคนถามโค้ชนายมีเมียกี่คนนี่ประมาณ แปดร้อยคอมเมนต์เนี่ย ร้อยคอมเมนต์เนี่ยถามแล้วว่าโค้ชนายมีเมียกี่คนคุณไปคิดได้ยังไงว่าผมมีเมียเยอะผมมีเมียแค่คนเดียวแต่เกิดเมียไม่ได้ถามอาจจะมีหลายคนนะ <laughs>
หูพี่นายเป็นอะไรเหรอครับ
อ๋อหูผมเป็นอะไรครับนี่ครับผมให้ดูชัดเลยหูผมเนี่ยเกิดกับการซ้อมมวยเวลาเราปั้มกันเนี่ยคือว่ามันเสียดสีเสียดสีแขนเสียดสีอะไรเงี้ยเลยเป็นงี้แต่ภาษานักมวยคือเขาเรียกว่าหูบี้ครับนี่ครับหูบี้ แต่ก็มันเกิดจากการซ้อมมวยครับ
พี่ทำหน้าที่อะไรครับในช่อง My Minute
ผมมีหน้าที่อะไรในทีมงานไมเมเนสเหรอ ก็ไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรนะครับส่วนมากก็อาจจะถือของหรือว่าจับกล้องเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับแล้วก็พี่เนทบอกเอ้ยนายไปเอาของตรงนู้นให้หน่อยผมก็วิ่งไปเอาของแบบว่าผมเป็นคนเคลื่อนตัวเร็วที่สุดในทีมงานพี่เนทก็ส่วนมากก็จะได้ขนของครับ <laughs> แล้วก็ดูแลช่องของผมด้วยครับก็ช่องโค้ชนายครับ
พี่นายเป็นคนจังหวัดอะไรครับบ้านเกิดอยู่ที่ไหน
อ๋อผมเป็นคนจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมาครับบ้านเกิดผมอยู่อำเภอด่านขุนทด แล้วผมก็อยู่บ้านกะชาวนะครับ <laughs>
พี่นายเคยชกกับนักมวยระดับประเทศบ้างไหมครับ
ก็นักมวยระดับประเทศก็ไม่รู้กันนะก็เคยชกกับระดับแบบราชดำเนินลุมพินีอ่ะผมก็ไม่รู้กันว่าระดับประเทศมันขนาดไหนก็ชกอยู่ในระดับดีแต่ไม่ได้เก่งมากจนดังหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่เก่งอยู่ในระดับพอดีพอดีครับผม
เคยโดนน็อกบ้างไหม
เคยโดนน็อกบ้างไหมในอาชีพนักมวยผมเคยโดนน็อกครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งแหละก็โดนเยอะอยู่นะเพราะว่าผมก็ต่อยประมาณเกือบสามร้อยครั้งอ่ะก็โดนน็อกเป็นช่วงจังหวะหนึ่งก็โดนน็อกครับก็มีครับ
พี่นายได้ค่าตัวสูงสุดต่อไฟเท่าไหร่ครับ รวมอัดฉีดด้วย
ได้ค่าตัวสูงสุดนะอย่าผมพูดในประเทศไทยก่อนนะประเทศไทยสูงสุดผมเคยได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับแล้วที่ประเทศนอกผมเคยสูงสุดประมาณ สองแสน ครับมันก็มีอัดฉีดบ้างครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น แต่ก็นานๆทีนะครับแล้วก็ค่าตัว เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผมก็ต้องหักไปให้หัวหน้าค่ายด้วยเพราะว่าหัวหน้าค่ายเราเป็นคนดูแลเราเขาก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
พี่นายชอบกีฬาไหนครับ นอกจากมวยแล้วมีใครเป็นไอดอล
กีฬาที่ผมชอบก็บอกได้กีฬาเดียวเลยคือกีฬาฟุตบอลครับแล้วมีใครเป็นไอดอลเหรอครับถ้าเกิดประเทศไทยนะคือผมชอบสีโรจน์ฉัตรทองครับผมคือว่า แบบว่าใช้แรงพละกำลังแต่เกิดประเทศนอกก็เป็นมิสซี่ครับ
นายต่อยมวยเจ็บสุดไฟไหนครับ
ผมต่อยมวยเจ็บสุดไฟไหนล่ะคือเจ็บที่สุดในชีวิตคือ ไปโดนน็อกที่ญี่ปุ่นมั้งครับคือว่าขาผมบวมขนาดเนี้ยคือโดนเตะขาน็อกแล้วก็ ขาบวมมากบวมขนาดนี้จริงๆครับก็นั่นแหละเจ็บสุดที่เคยต่อยมาเลยครับ
พี่รู้สึกยังไงกับสังคมมวยตอนนี้
ผมรู้สึกไงล่ะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็คนไม่ค่อยได้เข้าสนามเข้าสนามได้ไม่เยอะอ่ะประมาณเนี้ยแล้วรู้สึกไงก็รู้สึกอยากให้มันกลับมาเป็นปกติเร็วที่สุดเลยครับเพราะว่ารายได้ของนักมวยก็หายลงรายได้หัวหน้าค่ายก็หายลงครับก็อยากให้ทุกคนใครที่ดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้คนมวยด้วยครับก็มันพลาดมาแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นแหละแต่มันเกิดขึ้นมาก็เราก็ต้องแก้ไขเอาข้างหน้าครับอย่าไปแก้ไขอดีตครับมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วครับก็ ให้คนมวยสู้ๆครับก็อยากให้มันพัฒนาได้เยอะกว่านี้ครับ
มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่เหรอครับก็ไม่ต้องมองหน้าเมียผมอยู่หลังไม่ต้องมองหน้ามีแฟนคนแรกอายุประมาณสิบห้า สิบหกเนี่ยคือกำลังกะลิกะลีเลยครับตอนนั้น <laughs> โอเคคำถามต่อไปครับ
พี่นายเคยเจอพี่บัวขาวตัวจริงไหมครับ
เคยเจอครับพี่บัวขาวเคยเจอประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับครั้งแรกคือ ผมเคยต่อยกับลูกน้องแกพี่บัวขาวอ่ะ ครั้งที่สองคือต่อยรายการเดียวกันกับแกแล้วก็ยืนถ่ายรูปคู่กันอ่ะอย่าผมมีรูปอย่าผมหารูปอ่ะอย่าผมเอารูปขึ้นให้ดูน่าจะมีนะ นี่นะครับอ่ะเห็นรูปไหมครับ
โค้ชนายต่อยน้ำหนักสูงสุดกี่ปอนด์และเคยชนะลาฟี่ใช่ไหมครับ
ผมเคยต่อยน้ำหนักที่เอาเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดของผมเลยคือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับแล้วก็เคยชนะลาฟี่สิงห์ป่าตองนะครับก็เป็นไฟนั้นก็เป็นไฟป้องกันแชมป์ช่องสามครับก็ชนะน็อกลงมาได้ครับ
พี่นายเคยลงอ่างไหมครับ
เคยลงอ่างเหรอครับเคยนะครับแบบว่าผมไปเช่าโรงแรมเนี้ยแล้วมีอ่างนะผมก็ลงอ่างอาบน้ำไง
เหรอ
เออไปลงอ่างอะไรทุกคนคิดอ่างอะไรผมไปลงอ่างอาบน้ำไงคือว่าไปเช่าโรงแรมพี่เนกเขาเช่าโรงแรมดีก็มีอ่างอาบน้ำให้ก็อ่างใหญ่ๆก็นั่นแหละครับก็ไปลงได้ก็ไม่มีปัญหาครับ
ใช่ไหม
โอเคคำถามต่อไป
พี่เคยต่อยมวยแล้วกลัวไหม แล้วพี่ทำยังไงให้ไม่กลัว
เคยต่อยมวยแล้วกลัวไหมมีบ้างนะครับช่วงที่แบบว่าเฮ้ยกลัวคู่ต่อสู้แบบว่าคู่ต่อสู้เก่งกว่าเราเราก็พยายามให้กำลังใจตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องสู้เราต้องพยายามให้ชนะเขาให้ได้ก็แล้วก็มีคนเข้ามาแบบว่าเฮ้ยเราต้องสู้นะถ้าเกิดเราชนะตัวนี้ได้ค่าตัวเราก็เพิ่มง่ายแหละมันก็อยู่ที่ค่าตัวแหละกำลังใจเราอยู่ที่ค่าตัวครับมันก็ ทำให้ไม่กลัวครับ
ตอนต่อยมีโกรธบ้างไหมแบบบ้าพลังมันรู้สึกยังไงครับ
มันก็มีโกรธนะแบบว่าเขาต่อยหน้าเราเอ้ยมาดิกูจะเอาคืนอ่ะมึงต่อยกูมากูก็จะต่อยคืนแบบว่ามัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแบบเวลาเวลาเขาต่อยหน้าเราไหมเขาต่อยหน้าปั้งมาดิต่อยมาอีกผมก็จะเอาคืนประมาณนี้ครับมันก็เป็น feel ของนักมวยอ่ะแต่ถือว่าโกรธไหมมันโกรธกันแค่บนเวทีครับแต่ถ้าเกิดลงมาข้างล่างก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ
ทำไมพี่ถึงชื่อนาย พี่ชอบผู้หญิงแบบไหน พี่เป็นคนแบบไหน
อันคำตอบแรกคือ ทำไมถึงชื่อนายแต่ก่อนผมชื่อแสนแล้วมันซ้ำกันกับเพื่อนแล้วผมเลยเขาเลยหันผมมาเรียกว่าไอ้นายไอ้นายไอ้นายน้อยไอ้นายนายเนี่ยเลยมาติดมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยผมเปลี่ยนมาเป็นชื่อนายครับแล้วผมชอบผู้หญิงแบบไหนผมชอบผู้หญิงแบบว่า
เหรอ
สูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว <laughs> ไม่ใช่
แบบนี้แบบไหน
เราก็ชอบ เราชอบนิสัยผู้หญิงนิสัยดีครับจะจะเป็นหุ่นรูปลักษณ์แบบไหนก็แล้วแต่แต่ก็เอานิสัยก่อนครับถ้าเกิดนิสัยเข้ากันได้ก็เดี๋ยวค่อยไปทำเอาไปเสริมเอาอย่างอื่นถ้าเกิดอยากสวยก็พาเมียไปศัลยกรรมมันก็สวยได้ครับแล้วเป็นคนแบบไหนก็เป็นคนตลกแบบนี้นะครับก็เฮฮาบ้าๆบ้องๆแบบนี้แหละครับ
โค้ชนายตัดต่อคลิปเองหรือเปล่าครับ
ตัดต่อคลิปเองเก็บทุกคลิปครับแต่ถ้าเกิดคลิปไหนที่ผมตัดต่อไม่ได้หรือว่ามันเร่งด่วนก็จะให้พี่ก๊อฟหรือพี่เอ็มหรือเพียวเข้ามาช่วยตัดต่อครับก็ส่วนใหญ่ผมตัดต่อเองครับ
อยากรู้นิสัยของทีมงาน My m a n e ทุกคนครับว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไง
โอ้นิสัยของทีมงานแต่ละคนเหรอครับก็ มันคล้ายๆกันครับถ้าเกิดไม่คล้ายกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็พี่ก๊อฟก็ ขึมๆแต่ก็ตลกไอเพียวก็ปัญญาอ่อนบ้องบ้องบ้าบ้าพี่เอ็มก็สายเกมเล่นแต่เกมคือว่าแต่ถ้าเกิดใครไป แบบว่าไปชวนแก ออกกำลังกายตอนที่แกเล่นเกมแกจะโมโหมากนะพี่เอ็มแบบเล่นเกมอยู่ผมไม่พี่เอ็มออกกำลังกายมึงไปไกลๆกูจะเล่นเกมประมาณนี้ก็ มันก็นิสัยไม่เหมือนกันครับแล้วก็พี่ชาร์ปก็คล้ายๆกัน ก็นิสัยแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้ก็ไม่มีนิสัย แบบเด่นเป็นส่วนตัวครับก็อย่างพี่เนสก็นิสัยคล้ายๆกันครับมันถึงอยู่ด้วยกันได้ครับก็นิสัยบ้าๆบ้องๆคือกันกับผมนี่แหละครับ <laughs>
เจอเมียครั้งแรกที่ไหนและใครจีบใครก่อน
เจอเมียครั้งแรกที่เวทีมวยแต่เรื่องจีบใครก่อนยังไม่ต้องถาม มันเห็นอยู่แล้วครับ <laughs> พี่ก็มา นี่เห็นไหมนิสัยก็จะแบบกวนๆเฮฮาถึงอยู่ด้วยกันได้เห็นไหม
ยังยังยัง
ไม่อยู่ อย่าไปเชียร์ครับแมนยูทีมกาก ก็อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปกลับไปคำถามเดิมเขาถามว่านิสัยทีมงานเป็นแบบไหนก็เหมือนกันนี่นะครับบ้าๆบ้องๆกวนๆเหมือนกันหมดนี่แหละครับ <laughs> ก็แบบนี้แหละดู เจ๊จะเดินเข้ากล้องแล้วดูมาแล้วเลย นี่แหละก็นี่ ก็นิสัยแบบนี้นะครับโอเคแล้วคำถามที่เขาถามมาตะกี้นี่คือ เจอแฟนครั้งแรกที่ไหน ใครจีบไปก่อนก็เจอแฟนครั้งแรกที่เวทีมวย ใครจีบไปก่อนไม่ต้องสงสัยครับมันอยู่ที่หน้าตาอยู่แล้วครับ เมียมาจีบผมก่อนครับอ่ะจริงไหมจริงไหมอ่ะตอบความจริง
ใช่เหรอใช่เหรอใครทักใครก่อนใครทักใครก่อน
เอาเรื่องจีบ
ใครทักใครก่อน
เอาเรื่องจีบคือเมียผมมาจีบผมก่อนเขาก็ยอมรับตั้งแต่แรกออกสื่อทุกอย่างมีเพจผมหมดนะ
เลอ
โอเคคำถามต่อไปครับ
ผลงานที่ชกแล้วประทับใจที่สุดคือตอนไหนครับ
ผลงานที่ชกที่ประทับใจที่สุดคือไฟที่ผมได้แชมป์แล้วก็ไฟไหนที่ผมชนะผมประทับใจหมดมันคือมันออกจากมันออกจากแรงแล้วอะ เราลงทุนแล้วเราได้กำไรมาแค่ไหนมันก็ดีใจทุกไฟครับที่ชนะ
พี่นายเข้าทีมงานพี่เนทคนที่เท่าไหร่ครับ
ผมเข้าทีมงานพี่เนทคนสุดท้ายครับผมเป็นคนสุดท้ายหรือว่าน้องสุดเลยนะครับก็ผมไม่น้องสุดด้วยแล้วก็คนสุดท้ายด้วยครับก็ ประมาณนี้นะครับก็คนที่เจ็ด
ตอนเป็นนักมวยพี่เคยได้แชมป์อะไรบ้างไหมหรือแชมป์อะไรที่ภูมิใจมากที่สุด
เป็นตอนเป็นนักมวยได้แชมป์สองเส้นครับแชมป์แรกคือแชมป์ช่องสามแชมป์ที่สองก็แชมป์ราชดำเนินครับก็ดีใจทุกไฟที่ได้แชมป์ครับก็ภูมิใจครับ
พี่นายชอบกินอะไรมากที่สุดในหมวดเครื่องดื่ม
ในหมวดเครื่องดื่มนะครับก็ ชาเขียวนะชาเขียวก็อยู่ในหมวดเครื่องดื่มกันนะก็ชอบกินชาเขียวปั่นครับก็นี่แหละครับเป็นคำถามที่ทุกคนเข้ามาถามผมนะผมก็ได้ตอบประมาณนี้ครับก็ มีแปดร้อยข้อความครับผมก็ไล่ตอบได้ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแต่คำถามนี้ว่า พี่นายมีเมียกี่คนอ่ะตอนนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะเมียอยู่หลังก่อนครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย